ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้
ดีค่
สาวแห
า
ะ
ล่นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ
จ้า
เขามาจักงวดแล้วก็ค่ะ
สามงวดแล้วจ้า
อ้
อ่า
สามงวดติด
าถูก
สามงวดติดเจ้าไปอยู่ไสมา
แล่นหาส่องบ่พอ
อืมแล่นหากล้องบ่พอจ้า <laughs> กล้องบ่ว่าง
ว่างบ่ว่างบ่ครับ
จ้า
แต่เดี๋ยวตัวเนาะ
จ้า
ครับมื้อนี้คือบังเอิญแต่โชคดีของพี่น้อง เอฟ ซี ตัวหันมื้อนี้
แม่นจ้า
โอ้ยมาเท่าใดก็บ่อยู่ติเจ้
มาเที่ยใดก็บ่อยู่เพิ่นบ่อยู่ลานธรรมจักเที่ยบ่พ้อกัน
มาโดยบ่ได้นัดหมายตัวมื้อนี้เนาะ
เออ มื้อนี้อยู่เบิดสุคน
จ้า
อยู่หมด
แม่
มีหมดช่องน้อยช่องใหญ่
มื้อนี้มาอยู่หมดทุก
ช่องเป็นร้อยกิโลก็มี
จ้า
ครับ
อันพอดีเอาอิหยังมาขายก็เจ้
มื้อนี้ เต็มที่มื้อนี้
เอาเห็ดขอนขาวกับดอกกระเจียวจ้า
โอ้มีแนวขายแล้วก็มาให้แนวทางพร้อมบ่ครับ
แม่นจ้า
จังหวะพอทางช่องเนาะฝันดีบ่ค่ะ
ค่ะฝันดีค่ะ
ฝันจังไดเนาะบาดนี้
คือมื้อแรกก็ฝันว่าเพิ่นเอาเลขหามาให้ตัวเดียวบัดทีนี้นอนไปอีกเพิ่นเอาปลานำมาก็เลยตีเป็นห้าแปดน้ำผู้ชายก็เลยตีใส่หกห้าแปดแล้ว
ครับ
ผู้เพิ่นเอามาให้บ่ค่ะ
ก็เก้าห้าแปดจ้า
เป็นผู้ชายเห็นบ่
จ้า
ว่าได้สามตัวเลยตัวนี้ครับ
จ้าฝันฝันเที่ยแรกดินี่
ฝันเที่ยแรกต่องวด
จ้าบัดบัดฝันเที่ยที่สองฝันว่างูน้อยไม่เขียนเลขหาให้จ้า มันมีกลมๆอยู่ตรงกลาง
ครับ
อืม
นางก็เลยมาตีเป็นหกศูนย์ห้า
เจ้าคือฝันแปลกแท้
โง่มาเขียน
งูเขียนเลขนะครับผม
งูมาเขียนเลขให้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
จ้างูน้อยเขียนเลขหาให้ตีเอาเด้อค่ะ ได้มั่นใจว่าหาต้องงวดนี้ต้องมีหาล้านเปอร์เซ็นต์
มีห้าเลยบ่เจ๊
วิ่งห้าเนาะ
วิ่งหาเลยจ้า
ห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
แต่เก้านี่
จ้า
วิ่งหาเลยเนาะ
ที่ถือมาสามงวดนี่คือฝันบ่
เมื่อคืน แม่นจ้า
โอ้
แล้วก็เมื่อคืนนี่มาฝัน ปู่มาบอกว่าอย่าลืมขันหาขันแปดเด้ออีนาง แสดงว่าเพิ่นมาย้ำหาแปด
ฝันใหม่เห็นบ่จ้าที่
โอ้ครับ
จ้า
ฟ้าวมาเนี่ย
แม่น
ฟันฟันมาย่ำห้าแปด
กับอัน
จ้า
อืมสามตัวเนาะเนาะรถตัวนี้
ฟันเด็ด
ตัวย่ำนี่คือห้าแปด
สามตัวขอย้ำนะครับผม สามตัว
หกห้าแปดเก้าห้าแปด
หก หกห้าแปด
โอ้กันให้พร้อมเรียบร้อย
เก้า
อืม
จ้า
ห้าแปด
ห้าแปดนี่กันหาสามบ่เจ๊
แม่นจ้าหาเทียมมันปีนทองเลขแปดเป็นเลขสาม
ตะกี้น่ะมานำหาช่องบ่เห็น
กันห้าแปด ห้าแปดห้าสามนะครับผม
จ้า จ้า
เข้ามาแล้วสามงวดติ
จ้า
โอ้ยเนาะตามหาซ่องก็บ่เจอติครับ
นำหาบ่เห็น
แมนงวดงวดนั้นแฮงมาอยู่แต่เจนุชแต่บ่บอกเพิ่นไปปล่อยในช่องปล่อยในกลุ่มลอตเตอรี่พัดสองหนึ่งเจ็ดก็ออกหนึ่งเจ็ดเต็มเต็ม
ป๊า ดเจ้าคือบ่บอกเจนุชแน่พ่ออะไรคุยแน่
เฮ้ยเจนุชเราก็บ่ถามเราก็บ่สอนเราก็เสยนางก็เสย
นะ ก็ได้บ่บอก
ก็บ่ จ้าก็เลยบ่บอกเห็นเราเสยแม่
เจนุชกับว่าถามเอาโศกน้ำเลยเนาะ
แม่น
วิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์
อืมบ่ถามอีหลี
เราก็บ่ถาม
เออบ่ถามมากก็ซื่อๆเราก็
เออ
เสยเราเราเสยบอกมาถามหาเจ
ซื่อๆเราก็ซื่อ
เออ
เบิกทรัพย์บ่อยู่เราก็เสยเราก็บ่ถาม
เจ้าได้เลขบอกก็บ่ว่าว่าติ
นางก็เลยนางก็เลยเสยกับเราซ้ำ
อ๋อสาวแหล่ก็เงียบคือกัน
ออกซ้ำ
จ้าออกซ้ำ
ออกเสยออกเสยว่าเด้โอ้ยเนาะ
เอ้ ยอยากหัวเนาะเออ
จ้า
ต่างคนต่างเสยเจ้าก็บ่เว้าเรียงเลขเลย
แม่น บ่
มานำหานี่สามงวดล่ะ
นำหากันว่าสิมา อันนี้หลายอย่างเดียวนี่ล่ะถ้าเพิ่นมาจั่งค่อยบอกว่าซั่น
ว้า ว้ายายนุชก็ได้
ผู้นี้ก็ได้
โอ้ยเจนุชเอ้ย
อ่าบอกความกันว่าครับ
จ้า
บ่บอกพร้อม
อืม
อ๋อครับผมจะได้
กัน
แทนที่เจ้าจะรอเอาสักก้อนไปซื้อ
ฟังพร้อมกัน
อืมเราบ่เป็น
รอว่าเป็นว่าซั่น
ก็ดีตัวละเนาะได้มาพ้อกันหลายๆช่องอยู่นี่ก็โอ้ถือว่าโชคดีมื้อนี้
อืม
จ้า
มั่นใจบ่งวดนี่คิดว่า
มั่นใจค่ะ
อันใดก็เป็นโชคเบิดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้า
นำหาทางช่อง YouTube นี่บ่พอจักช่องหลายงวดแล้วว่าซั่น
แม่นจ้า
กล้องบ่ว่างว่าซั่น
กล้องบ่ว่าง
มื้อนี้ว่างอาญะอะไรมื้อ
ว่างทุกช่อง
มื้อนี้โชคดีว่างเยอะ
ดีใจวะเจ๊
ดีใจ
เย่สักบาทดู
จ้า
โอ้ย จังว่าเห็นเพิ่นมื้อนั้นเห็นแต่หลังก้นไวๆขี่มอเตอร์ไซค์มาหามาไปยังว่าซั่นมาบอกเลขเพิ่นว่า สาวแลได้ซื้อบ่หั่นนี่
บ่ค่อยได้ซื้อค่ะบ่มีทุน
โอ้บอกแต่เขาขายของไปนำบอกนำทางจังซี่บ่
จ้า
ปกติขายโซนใดค่ะ เพื่อ เอฟ ซี พ่อเพิ่นสิได้ถามเอาแนวทางแล้วก็ซื้อซอย
ขายโซนแถวหนองหานไปผู้ใดสั่งก็ไปส่งหมดทุกหมู่บ้าน
อืม
เลาะไปทุก
โอ้ ตามสั่งเลยตัวนี้
ที่ จ้า
เอาบอกเบอร์โทรนะค่ะบัดนี้คันตามสั่งโทรสั่งโหลดว่าซั่น
จ้า ศูนย์เก้าสอง
ค่ะ
สามสามหก
ครับผม ศูนย์เก้าสอง
สามสามหก
สามสามหก
สองเจ็ดสามศูนย์
โทรสั่งได้
ศูนย์เก้าสอง
จ้า
ขายทุกอย่าง
สามสามหก
จ้า
ขายทุกอย่างวะครับผม
สองเจ็ด
จ้า
สามศูนย์
ขายทุกอย่าง
เมื่อนี้ได้หยังได้เฮ็ด
ได้เห็ดขอนขาวกับ
เฮ็ดขอน
อืม
ดอกกระเจียวจ้า
เอาเป็นของปลาด้วยครับผม
อืม
จ้า
บริการถึงหน้าบ้านเลยเตี๋ย
โอ้พอดีเลยหนึ่งปลาพอดีเฮ็ดเจ้ามาพอดี
จ้า
เซ็ตเจนุดเลยบานนี้
จ้า
แต่ว่ากับ เอฟ ซี ฮอดอันทางไกลสั่งดอกกระเจียวบ่
เขียนเบอร์โทรเอาลงน้ำนะ
จ้า
เพิ่นโทรหาเราบ่ล่ะ
แม่เพิ่นโทรหาแล้วจ้าเพิ่นโทรหาแล้ว
เออ
แม่วันจันทร์เด้อจังค่อยสิได้ส่งเพราะว่าช่วงนี้ <laughs> ดอนดอกกระเจียวมันออกน้อย
ศูนย์เก้าสองสามสามหก
เพิ่นสั่งหลาย
เทิงมันจ้อกับวันเสาร์วันอาทิตย์นางก็เลยยังบ่ได้ส่งย้านมันค้างหลายมื้อ
สองเจ็ดสามศูนย์
มันสิเหี่ยว
โซมันสิเหี่ยว
อืม
ลูกค้าสั่งดอกกระเจียว
เราสิเบิ่งอืมคลิปเจ้ <laughs> อยู่ประจำอยู่ดอก <laughs> จ้า
เออแม่นอยู่ แล้วเดียวตูนเราสั่งมาแต่ไสก่อนนครปฐมบ่
นครปฐมจ้าเพิ่นสั่งดอกกระเจียว
อื มเอาบาดนี้ ซ้ำนี่มันว่าสำรวจเด้อบาดนี้
จ้า
ครบทุกอย่างนะคะ
ครบไหม เดี๋ยวครับ
บังบ่จ้า
โค้งสุดท้าย
อืมจับไปตรงๆเดี๋ยวคอยเลื่อนมาเรื่อยๆได้เจ
คอยเลื่อนเลื่อนมากก็ได้
โอ้เงียบไปอีกแล้ว
ชุดสามตัวสองตัวมั่นใจห้าแปดบอกงวดนี้
จ้ามันใจห้าแปดจ้า
นิ่ง ตัวนี้หาแปดบ่ครับ
จ้า
เน้นห้าแปด
เน้นห้าแปดนะครับสามตัวหกห้าแปดเก้าห้าแปดนะครับตัวนี้
วงกลมใบแน่สัน วงกลมห้าแปดไว้นะ ปากกาวงกลมใบนะ อันตัวเน้นเด้อสำหรับผู้งบหน่อยเนาะผู้อยากได้ตัวเดียว
ครับ
เน้นเก้าห้าแปดนะครับผม
มาย่ำมือคืนนี่มันบ่ตัวนี้
จ้า จ้า
เพิ่นเอาอีหยังก็มาให้ ขันหาบ่
อย่าลืมขันหาขันแปดเด้อนาง
โอ้ ก็แปดหาเท่านั้นแล้วอือหาแปดเท่านั้นแล้ว
กันหากันแปดก็หาแปดแปดหาเท่านั้นแล้วไปทีนี้
บ่ได้ตีไปไกลเลยนี่ เพิ่นมาย่ำตัวนี้อืม
บ่ได้ตียากเนาะ
จ้า
ที่แรกก็ได้เก้าหาแปด
เอาแคปหน้าจอเด้อ
แม่น
อืม
ครับท่านผู้ชมแคปไว้เลยครับ
พอดีตัวนี้ งบหน่อยก็หาแปดเลยบ่
จ้า
หาแปดแปดหาน้ำเด้อ
แม่น
กลับด้วยนะครับ
อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะ <laughs>
กลับด้วยนะครับผม
เป็นความฝันเป็น
จ้า
ไปกลับนะครับ
แนวทางเด้อพี่น้อง
สาวแหล่บ้านนานะครับ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิลองเพลงแถมอยู่สันถ่ายคลิปว่าซั่นครับ
สามงวดติดนะครับผม
จ้า
เขาแหลวันว่า
อยากออกช่องกันวะ
ชัดเจนนะครับผมสำหรับ
บ่
จ้า
หาน้ำหาช่อง
ตัวเลขและแนวทาง
เพิ่นมา
บ่พอ
ด้านล่างเป็นเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ก็ไปใส่หมดเอามา
ค่ะ
เพิ่นมาหายามใดก็บ่เจอเที่ยเนาะ
มาแต่ใดก็บ่เห็นก่อน เจนุกก็เคยติเจ
เจ้นดกับพ่ถาม
บ่
โอ้ถ่าย
บ่
ครับ
บ่ถามเลย
บ่ถามบ่หยัง บอกอย่างเดียวว่าเบิกทรัพย์บ่อยู่
อ่า
เบิกทรัพย์บ่อยู่ <laughs> ถ้าถ้าออกถ้าออกพร้อมกันเลย <laughs> เพิ่นว่า
เออเพิ่นว่าน่ะ
อืม
จ้า
โอ้เจนุชว่า เจนุชก็บ่ถามเอาแน่เนาะพอได้เว้าให้หมู่ฟังแน่เนาะ
จ้า
บ่ บ่ถามบ่หยัง
อืม
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ชอบจังตาม
ขอบคุณครับนะครับ
ขอบคุณค่
เด้อค่ะบ่มั
ผมสำหรับ
ะ
กกะผ่าน
แนวทางนะครับผม
ครับ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ
จ้า
ใช่
ขอบคุณสาวแหล่หลาย ๆ ครับ
นี่โอ๊ะเพิ่นก็